กันชัยสวัสดิ์และเด็กหญิง
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและน้องๆทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงพรณพันธ์ภูริวรพัฒน์ชื่อเล่นชื่อวิค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนชั้นป .2 ภาคเรียนนี้เราได้เรียนเรื่องระบบนิเวศ และไปภาคสนามที่น้ำตกมณฑาทาน ครั้งนี้เราจะมานำเสนอเรื่องระบบนิเวศ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลาพรณภาน้อยสุพรรณค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพรชั้นป .2 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องสวนถาดระบบนิเวศป่าลึกค่ะ อุปกรณ์ในการทำสวนถาด 1. ต้นไม้จิ๋ว 2. มอส 3. สัตว์จิ๋ว 4. ดินน้ำมัน 5. ทรายสี 6. ก้อนหินสี และ 7. ถาดขนาดครึ่งฟุตค่ะ วิธีการทำสวนถาด 1. ใส่ดินลงในถาด 2. แบ่งน้ำระบบ 3. ใส่ต้นไม้ 4. ใส่หิน 6. ใส่ดินน้ำมัน 7 ใส่สัตว์ และ 8 ใส่ทรายสีค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ 1. กระต่ายกินแครอทในป่า นกกินแมลงในป่า กระต่ายกินหญ้าในป่า เห็ดอาศัยอยู่ที่ซากไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนัชชาโรจานัยวิภาค ชื่อเล่นชื่อพิงค่ะ อยู่ชั้นป .2 วันนี้ จะมานำเสนอสวนผักระบบนิเวศทะเลค่ะ วัสดุอุปกรณ์ 1. ดิน 2 1 ถาด 2 ดิน 3 หินทราย 4 ต้นไม้ขนาดจิ๋ว 5 สัตว์ขนาดจิ๋ว วิธีการทำ 1. ใส่ทรายลงในถาด 2. ใส่ทรายสีลงในถาด 3. ตัดครึ่งระหว่างทะเลกับเกาะ 4. ใส่ต้นไม้ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ 1. หอยกินปลา ปลากินสาหร่าย 2. ปูกินหอย หอยกินหอย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทามพลวรกร ชื่อเล่นชื่อว่าทามครับ ผมชั้นP2 ผมจะมาชวนน้องๆปั้นนกครับ นกเป็นสัตว์ปีก ชอบกินผลไม้เมล็ดพืช และก็หนอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อพิมปิ่นเงิน ชั้นป .2 หนูจะมาพาน้องๆ มาปั้นงู งูเป็นสัตว์เลื้อยคลาน งูกินกระต่าย หนู แล้วก็นกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อจาวานานะครับ วันนี้ผมจะพาน้องๆ ปั้นจระเข้จระเข้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกินเนื้อเป็นอาหาร เช่น หมูวัวควายกระต่ายนกครับขอบคุณครับ
คนรีบไปไหนหรอก
สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์ครับ วันนี้ผมจะมาสอนน้องๆปั้นฉลามครับ ฉลามเป็นสัตว์น้ำครับ กินปลาหรือสัตว์ตัวเล็กกว่ามันครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพวกเราจะสอนน้องปั้นดินน้ำมันนะครับ
เออ
เออ
อันนี้บอก
งูแล้วก็ปลา เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีให้ เอาปลาค่ะ
เอาอะไรครับลูก
กล้ามเนื้อของน้องไปแข็งแรงมาก
มันไปหาของหาแล้ว
ช่วย
ตรงนั้นมันเป็นอะไร
นวดให้น้องเลยให้น้อง
ตรงนี้
อันนี้ไป
อีกข้างหนึ่ง
จิ้มจึ๊บ เออ อึ๊บกี่อันดีเอากี่อัน
ได้ละ
เออเยี่ยมมาก ครีบครีบนี่ บีบบีบบีบตรงไหนบีบบีบบีบต่อบีบบีบต่อจากนี้ไม่ใช่เหรอบีบต่อจากเหงือกเออเยี่ยม
แล้วข้างเลยเหรอ
ทำกี่ข้างครับพี่ทำกี่ข้าง ทำสองข้างเลยซ้ายขวา ข้างซ้ายออกทำแล้ว แล้วไงต่อ ข้างบนด้วยทำข้างบนด้วย ตรงไหนข้างบนเออ ข้างบนเป็นเขาเรียกอะไรนะ คีบมัน นอมันอะไรไม่รู้
คลีบ
หูไอ้ที่อยู่นอข้างบนหลัง
นี่ตัวอะไร
ปลาฉลาม
คีบไม่ใช่เหรอ
เออคีบคีบได้ละเอามาได้
หู
แล้วไงต่อครับ
ที่บนเหรอ
ที่บนเลย
ก็หูฉลามอ่ะ มันคือหูฉลามอ่ะ
สีขาวสีขาวมา พี่แบ่งให้พี่แบ่งให้สีขาวเอามาทำอะไรครับ อ้าวมีตาด้วยปลาฉลามมีตาปะเออมี แล้วคาวาเอามากิน เอามากินตาปลา
นี่ไงนกเพนกวิน ปลาหมึก จระเข้ อันนี้มันงู
พี่บอกทำเป็นกลมๆ
แล้วเหรอไหนดูสิ
เอาบีบต่อ
คอเสร็จหรือยัง
มีฟันไหม
เหลือฟันครับ
ครับหนึ่ง
เอา โอ้ยใหญ่
ดูพี่ทำยังไงดูตัวอย่าง เออโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาทำให้กลมๆก่อน อันนี้ ทำนี้ให้มันเป็นกลมๆก่อน นิ้วติดนิ้วพ่อ ยาวๆกลมก่อนต้องทำให้มันกลมๆแบบนี้ก่อนเห็นไหม กลมยังนี่ของพ่อกลมละ ต้องเอามาบีบๆให้กลมๆก่อนนิ้วมา นี่ไงเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว เราทำนี้ทำเอง เบาๆสิเบาๆเนี่ยดูแลเรียบร้อยแล้ว ไหนพี่ขอ แล้วไงต่อ
นี่ของคาวา นี่ของโบน่าเก่งจังเลย อันนี้ของปันปัน
หนูอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวเอางูกับปลามาถ่ายรูปหน่อยนักเรียนขอถ่ายรูปหน่อย
งูชยาแผ่แม่เบี้ยด้วย
อ้าวไป